วันนี้ฉันจะพาทุกคนมากินชาบูหม่าล่าแบบจุกๆที่นี่เลยค่ะ เจ้าสัวชาบูหม่าล่า ที่เนี่ยนอกจากชาบูหม่าล่าแล้วเขาก็ยังมีของกินเล่นด้วย บรรดาของทอดก็คือมาแบบทอดใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย แล้วก็จะมีพวกขนมหวานแล้วก็ผลไม้ต่างๆ ใส่ตู้ดูสะอาดสะอ้านแบบนี้ แล้วก็มีน้ำอัดลมเนี่ย refill ด้วยนะ นอกจากนั้นก็ยังมีไอติมหลากรสให้เราได้เลือกกินกัน แต่ว่าทีเด็ดของชาบูหม่าล่าอยู่ตรงนี้แหละ ก็คือน้ำจิ้มนั่นเองที่เราสามารถปรุงเองได้ตามใจชอบ ฉันคนหนึ่งนะที่เป็นคนชอบกินแบบซีอิ๊วใส่มะนาว ใส่กระเทียม ใส่ผักชี คือแค่เนี้ยก็อยู่รอดได้แล้ว แต่ที่เนี้ยเขามีพอนสึให้ด้วย ก็คือโดนใจฉันมากสุดๆ ส่วนสามีของฉันนั้นนางก็จะไม่พลาดค่ะน้ำจิ้มถั่ว แล้วก็ปรุงนั่นปรุงนี่ตามสไตล์นางเยอะแยะไปหมดถ้าไม่ถูกใจก็โทษตัวเองก็แล้วกัน มาในส่วนของอาหารบนสายพานบ้าง ฉันจะบอกเธอเลยนะว่ามันน่ะเยอะมากและลานตาหลากหลายชนิดสุดๆ และเขามีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวสไลด์แบบต่างๆ เยอะแยะมากเลย พวกเต้าหู้ชีสนี่ก็ของโปรดฉันเหมือนกัน แล้วก็พวกเห็ดชนิดต่างๆ หม่าล่ามันจะขาดได้ยังไง และที่สำคัญเลยเธอฟองเต้าหู้ทอดมีทั้งแบบมนแล้วก็แบบแผ่น ฉันพูดเลยนะว่าฉันน่ะกินไปเกือบสิบอันเลย แล้วก็มีบรรดาเส้นต่างๆ ให้เราเลือกอีกมากมาย พอและเริ่มกินกันเลยดีกว่า ที่เนี่ยก็คือพิเศษมาก มีน้ำซุปให้เลือกถึงสี่อย่าง แล้วไม่พอหนึ่งหม้อใส่ได้ตั้งสองน้ำซุป เธออะไรมันจะคุ้มกันขนาดนี้ ฉันก็เลยจัดมาเลยค่ะ สามีสองแล้วก็ของฉันอีกสอง ได้ชิมของเขาทั้งสี่รสชาติเลย จะบอกว่าซุปหม่าล่ากับซุปต้มยำของเขาอ่ะ มันสามารถซดได้แบบเพลินๆเลยนะ คือมันไม่ได้เผ็ดแบบทรมาน ส่วนของฉันจะบอกว่าไอ้ซุปสีขาวอร่อยมากหอมมาก ดูสิเยอะจนพากไม่ทันเลยค่ะ ไคลแม็กอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี๊ยวทอด เธอดูค่ะความอูมของหมู มีที่ไหนให้ขนาดนี้ นั่งไปชั่วโมงกว่าไม่ไหวแล้วค่ะ ฉันต้องต่อของหวานแล้วไม่งั้นท้องฉันจะแตกแน่นอน ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็คือฟินสุดๆ เพราะไอติมเขาว่ามันหลายรสชาติเกิน ลูกสาวลูกชายก็คือจัดไปคนละสองถ้วยสามถ้วย เรียกได้ว่านั่งยาวกันเลยทีเดียวแหละ และนี่ก็คือเศษซากอารยธรรมที่พวกเราได้ทำกันไว้ ก็คือเกลี้ยงนะคะ และนี่ก็คือค่าเสียหายทั้งหมด คือมันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ